กันเลยจ้า สวัสดีแม่ครู
สวัสดีครับแม่ครูครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
เปิดสมุด
สวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยังมองแล้วหวัดดี
ับ
สวัสดีค่ะ
รัดเลย
อืม
ค่ะกะ ตั้งแต่เฮ็ดตัวเลขเนาะค่ะกับมีแต่ได้ส่ง คลิปให้เนาะกับว่าท่านได้สัมภาษณ์กันเนาะค่ะ
ครับ
มี FC หลายคนเนี่ยค่ะโทรมาหาว่าฝันดี โตแม่ครู่กับฝันดีคือกันค่ะ เมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ฝัน แม่ตาแฟนค่ะคำผ้าผ้าโฉกกับฝันดีตื่นขึ้นมา เทิง ผัวเมีย แบบว่ายิ้มแบบหน้าตาสดชื่นสดใสมากแบบว่าแต่ละคนกับฝันดีจังซี่แหมค่ะ แต่ว่าเพิ่นน่ะว่าโอ้เมื่อคืนน่ะข่อยฝันดีคักข่อยแฮ่งฝันดีแฮ่งว่าซั่น
อืม
เมื่อคืนนี่เนาะค่ะ เบิดบ้านแม่ครู พากันเอาเนื้อใส่ถุงมาแขวนไว้หน้าบ้านเฮียนแม่ครูแหม
อืม
ไอ้อันบ้านแม่ครูมันจะเป็น รั้วปูนเนาะ
ครับ
แล้วมันจะเฮ็ดเป็นแบบว่าระแนงไอ้ไม้ขึ้นแม่นบ่คะ
ครับ แมน
ผู้ใดมาก็เอาเนื้อนะไปแฝนให้ แฝนแบบว่าเลี้ยงเลยจังซี่แหมค่ะเอาเนื้อมา ป๊าดเฮ็ดจังได๋สิกินเบิดก็เลยว่าจังซี่ ก็เลยเอิ้นซุ่มที่ว่าหั้นเจ้าสิมาร่วมงานไอ้ที่แม่ครูจะบวงสรวงว่าซั่น เอาแจกให้เพิ่นแจกให้เพิ่นนำแจกเนื้อเพราะว่ามันหลายหลายเนื้อน่ะงามงามก็แจกไป
อืม
ก็เอาให้หั้นเจ้า หั้นเจ้าก็ดีใจ ในงานนั้น มีผู้ชายผู้หนึ่งบอกแม่ครูว่าให้ขึ้นรถ เขาเอาเสลียงมารับแล้ว สิพาไปเอาอัน โชคก้อนใหญ่เพิ่นว่า แม่ครูละยิ้มอยู่ว่าซั่นอีหยังน้อแม่ครูว่าอีหยังน้อสิเป็นโชคก้อนใหญ่ ในความฝันน่ะแม่ค่ะคือแม่ครูสิไปรับแม่ครูกำลังคิดในความฝันว่าอู้สิได้อีหยังน้อผู้ใดสิเอามาให้ ท่านเจ้าเอาเสลียงเอาแบบว่าขึ้นรถนะแต่เป็นคือจังเสลียงบ่คะเขาเอิ้น
ครับ ตั้งอยู่เทิงรถบ่ครับ
ตั้งอยู่เทิงรถสีทองเลยไหมคะ เหลี่ยมอยู่โมงโมงอยู่
เหลี่ยมยับยับ
แม่ครูก็เลยว่าเอาให้ขึ้นอันนี้เลยบอกว่าซั่น แม่นให้ขึ้นอันนี้ล่ะอุ้ยคืออยากอายแท้ว่าซั่นอยากอายว่าซั่นให้ใส่ชุดงามๆเด้อเพิ่นว่า ให้ใส่ชุดงามๆใส่อันชุดอันสีทองไป แล้วก็ไปรับ เดี๋ยวสิเอาไอ้อัน เดี๋ยวสิเอาโชคเอาลาภมาให้เดี๋ยวสิพาไปเอาเพิ่นว่าจังซี่ แม่ครูก็เลยว่า สิไปเอาอยู่หม่องใดล่ะว่าซั่น เอาก็เขาบอกแล้วบ่แม่นบ่ว่าซั่น สิเขาก็บอกแล้วว่าซั่นสิเอาของมาให้นะ ซุมหนึ่งก็เอามาให้แล้วเพิ่นว่า
อืม
แม่ครูนี่ก็เลยว่าเอ้าก็บ่มีผู้ใดบอกเด้ล่ะบ่บอกจั่งใดเขาเว้าอยู่ว่าซั่นผู้ชายผู้นั้นเว้าเนาะค่ะว่าเขาบอกแล้วว่าเขาสิเอามาให้ผู้ใดเดี๋ยวนี้ว่าซั่น
ดีไหม
ผู้ชายน่ะเด้เขาก็มาบอกแล้ว ที่ว่าเอาช้างมาให้ ว่าจั่งซี้แหมค่ะ แม่ครูก็เลยว่าบ่มีผู้ใดว่าเด้ล่ะคือตอบโต้กับผู้ชายผู้นั้นว่า บ่ได้ว่ามีผู้ใดเอาช้างมาให้ว่าซั่นมีว่าซั่น แม่ครูก็เลยได้ตื่นเนาะค่ะว่าผู้ชายผู้นั้นสิเอามาให้ว่าซั่นผู้ใดเอาช้างมาให้กูคือบ่เห็นก็ความคิดว่าจั่งซี้แหม
ครับ
คือโตแม่ครูนี่ปกติแล้วเนาะเวลาเฮ็ดคลิปนี่ สิเป็นคำพาพาโชคเฮ็ดคลิปให้
ครับ
เนาะค่ะก็เลยบ่รู้ว่า คนมีโชคนี่ได้ส่งคลิปพ่อสนแม่นบ่คะ
ครับ
พ่อสนฝันนี่ ให้เนาะค่ะ
ครับ
บัดนี้แม่ครูก็เลยไปเปิดเมืองมื้อเช้านี่ล่ะ
ครับผมส่งให้แต่เมื่อคืนนี่
โอ้ จ้า
ครับ
ก็เลยมาเมืองเพราะว่าพวกแม่ครูเพิ่งได้ลงตอนเช้าเนาะก็บ่ได้เมืองคลิปบ่รู้อะนะ
ครับ
ค่ะว่าเพิ่นไอ้นี่ พอมาเปิดเมืองคลิปอ๋อบ่แม่นผู้นี้บ่เพิ่นว่า แต่แม่ครูเล่าความฝันบ่ทันได้เบิดเด้อค่ะเหลือนิดนึงขยับมาตรงนี้ให้ฟังซะก่อนจังซี่นะคะ ฝากบอกผู้ชายผู้นั้นแหน่เด้อ เพิ่นว่า
อืม
ฝากบอกผู้ชายผู้นั้นแหน่ เห็นเลขหาบ่เพิ่นว่า
เอา
เห็นเลขหาบ่ ว่าเพิ่นน่ะเอาไว้หม้องใด
ยึดโอ้
ค่ะ อันนี้คือความหมายของเพิ่นเด้อ แล้วก็เพิ่นบอกว่าเห็นเลขหาบ่ว่าปูน่ะ ผู้ชายผู้นี้ล่ะแต่ในความหมายของแม่ครูคิดว่าปูดำค่ะไปบอกเขาแน่ว่าเลขหา
ครับ
เนาะกะท่านเนี่ยบอกเนาะค่ะ
ครับอืม
ก็คือค่ะเพิ่นว่าให้เอาออกอันนี้ เอาไว้เพราะว่ามันอยู่นอกวงเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจะให้เมืองเนาะ
โอ้
ว่าปู
เลขหาอยู่นอกวง
นี่ค่ะ
โอ้ยคนคงคิงลูกหยาบหยาบอยู่บ้านนี่
ค่ะ
โอ้ย
เพราะว่าแม่ครูก็บ่ได้เมืองความฝันบ่ได้เมืองความฝันของพ่อสนเนาะค่ะเพราะว่า คนมีโชคส่งคลิปให้ก็จริงแต่ว่าเมื่อคืนนี่เฮามีธุระเนาะค่ะ แล้วก็ได้กลับดึกก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปกับหมู่เนาะค่ะบ่ได้เฮ็ดคลิปกับคนมีโชคที่ส่งมาให้เนาะค่ะ แล้วแม่ครูฝันแล้วเนาะค่ะฝันแล้วค่อยมาเมืองคลิปอีกก็เลย เห็นไหมค่ะเพิ่นว่าบอกเขาแน่เด้อ แม่ครูก็เลยเข้าไปเมืองคลิปว่าพ่อสนฝันหยัง
ครับ
เนาะค่ะพ่อสนน่ะฝันอีหยังเพิ่นฮื้อบอกว่าบอกผู้ชายผู้นั้นให้แน่ว่าหามันอยู่หม่องใดเนาะค่ะก็คืออันนี้จะฝากบอกพ่อสนผู้เดียวเด้อค่ะว่า หาบ่อยู่ในวง
อื
เพิ่นบอกว่าหาบ่อยู่ในวงเด้อค่ะ
ม โอ้ยบาดนี้ผมได้คักแล้ววันนี้เลขไปซื้อก่อนเด้อบาดนี้
ค่ะ
ไปแล้ว
<laughs> ค่ะหาบ่อยู่ในวงเพิ่นบอกเนาะค่ะอันนี้ก็คืออาจจะเป็นปริศนาเล็กๆที่ก่อนแม่ครูจะบวงสรวง
ห้ามาอยู่ในวง
ในวันพฤหัสนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ให้ฮอดวันพฤหัสก่อนเนาะค่ะว่าเลข5เนาะค่ะ5ตัวนี้ล่ะ
อืม
สิอยู่บ่ เพราะว่าปูแต่ปกติแล้วถ้ามันอยู่ในนี่แล้วนะ ปกติแม่ครูจะวิ่นเอาคู่กันเบิดเลยเด้ค่ะแต่เมื่อคืนนี่ แม่ครูกับฝันเพิ่นบอกว่า หาบ่อยู่ในวงเนาะค่ะอันนี้เพิ่นบอกว่าหาบ่อยู่ในวงเฮาก็จังมาเมืองว่า5จะเป็นตัวที่ปู่ดับไหมเนาะค่ะ
ครับ
อืม
0บัดนี้นี่เลขของเพิ่นจะมี0อยู่บนเลข7เนาะค่ะ ถ้าอยู่ตรงนี้ เอาเลข5ออก เลข0สิมาแทนทันทีเด้อค่ะ ถ้าวันนั้นทรงเนาะค่ะค่ะเป็นที่จังในความฝันของแม่ครู่เด้อค่ะอันนี้คือความฝันเนาะค่ะแต่แม่ครู่บ่รู้ว่าปู่จะเขียนคือจังในความฝันบ่ล่ะกะแม่ครู่จะตีความหมายผู้ชายผู้นั้นถือบ่ว่า ผู้ชายคนนั้นเป็นปู่ดำจังเสียนไหมค่ะถ้าไม่ใช่ปู่ดำ ก็ยังจะอยู่เหมือนเดิมเนาะค่ะเพราะว่ามันจะ บางครั้งก็จะมีอีหยังที่มาบังตาเฮาจังซี่เนาะค่ะหรือเขาอาจจะมาบอกเราจังซี่เนาะ
ครับ ครับ
แต่ ในความฝันของแม่ครู่ทุกๆครั้ง แม่ครู่ก็ยังมั่นใจว่าเป็นปู่ดำอยู่เนาะค่ะเป็นปู่ดำอยู่ว่าเพิ่นมาบอกเนาะค่ะ แต่ฝากพอสนเนี่ยเด้อค่ะค่ะกำลังดูคลิปอยู่เนาะค่ะห้าไม่อยู่ในวงนะคะ บ่อยู่ในวงถ้าพอสนชอบตัวใดพอสนลองเอาตัวที่พอสนตีช้าง9ตัวไปลองใส่ตัวอื่นดูนะคะ
เดี๋ยวแม่ครู่ครับเดี๋ยวบอกให้
ค่ะ
FC ฟังนำไปพร้อมเลยก็ได้ว่าเลขที่บ่สนมักนั่นในความฝันที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ฝันเกี่ยวกับแม่ครู่4คืนติด4 คืนติดเลยนะครับฝันเกี่ยวกับแม่ครู่เนี่ย
ค่ะ เอาจังสี่แม่ครู่บ่ได้นี่อ่ะให้คนน่ะมีโชคมานั่งน้ำกันเนาะค่ะ
อ่า
ฮะ
คนไม่โชค
มาเขามานั่ง
เอา
นั่งเข้าไป
ค่ะ
เออเชิญเชิญเชิญ
ด้วย
มาค่ะเขามานั่ง
เอาเอาเอา
เพราะว่าเจ้าเป็นผู้ติดต่อกับไอ้พ่อสนเนาะ
น้ำกัน แม่นเพราะว่า
เออ
ขอโทษ
เอาขอ
อ่า
ขออภัยเด้อค่ะ
อนุญาตด้วยครับเด้อขออนุญาต
เออ
อ่า
ค่ะเพราะว่าแม่ครู่บ่ได้
อืม
ฟังรายละเอียดกับพ่อสนนะแม่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ฟังก็ฟังคร่าวๆแม่ครูก็ฟังแค่ว่าช้างเก้าตัวตีเป็น95เห็นไหม
อ๋อไอ้ครับผ้า
คือตอนเช้า
ฝากหยิบกระเป๋า
ค่ะ ตอนเช้าเนาะแต่ที่นี่แม่ครูก็เลยว่า เอ้าเพิ่นคือตีจังซั่นเพราะว่าในความฝันของแม่ครูเพิ่นว่าฝากบอกผู้ชายผู้นั้นแน่
ครับ
ที่เขามาให้นะหมายถึงว่าผู้ชายคนนั้นน่ะมีผู้ชายมาบอกแล้วไงว่าเขาเอาของมาให้เนาะค่ะมีสร้างอันเด้แต่พอมาเมืองคลิปของพ่อสนที่เป็นความฝันเนาะค่ะพ่อสนจะตีเป็น95แต่6กับ5ตัวเดียวกันเนาะค่ะเอ้ยขอโทษค่ะ6กับ9 เป็นตัวเดียวกัน
ครับ 6กับ 9ตัวเดียวกัน
แต่ปูฝากบอกว่า5ไม่อยู่ในวง
ครับ
เนาะค่ะ อันนี้แค่นี้ที่เพิ่นฝากบอกค่ะ
ครับผม
เดี๋ยว
ค่ะ
อ่านให้ฟังอย่างหน่อย
ค่ะ เอาเลยค่ะ
ครับ
อ่านหยังเนี่ยอ่านหยังเนี่ย
อ่านความฝัน
นี่ ความฝันครับความฝัน
ของพ่อสน
น้องอ่านเลยครับ
นี่ครับความฝันว่าจังซี่เด้อพอสนทรงไล่มานะครับพิมพ์ใส่ยาวเหยียดเลยบอกว่างวดนี้ผมฝันดีในรอบ30ปีเลยครับ
ค่ะ
อ่า
อืม
ผมกล้าท้าทุกๆสำนักเลยว่าตัวเลขงวดวันที่1กันยายน2565ที่จะถึงนี้
อ่า
สู้ตัวเลขแม่ครูไม่ได้แน่นอนครับ
อ๋อมา
ตัวเลขของแม่ครูงวดนี้3ตัวบนและ2ตัวล่างแตกแน่นอนผมมั่นใจ
อืม
เกิน 100% ครับผม
อืม
ค่ะ
เพราะผมฝันว่าบ้านแม่ครูจัดงานทำบุญ
อ่า
มีผู้คนมามากมายมาร่วมงานพิเศษไปกว่านั้น
อ่า อ่า
มีผู้ชายคนหนึ่งนำช้างเผือกมามอบให้จำนวน9ตัว
ค่ะ
แม่ครูก็รับเอาช้าง9ตัวด้วยความดีอกดีใจ
อืม อ่า
ค่ะเอามากู้กดชิงดู
ครับ ในฝันผมถามผู้คนที่ร่วมงานเขาบอกผมว่าแม่ครูโชคดีถูกรางวัลใหญ่ครับ
โอ
อืม้
ต่อจากนั้นผมก็ตื่นจากฝันครับ
อื
โอ
ค่ะ
ม
้
เป็นไปได้จังได
ค่ะ
ความฝันพอสนฝันติดต่อกันมา4คืนครับบาดนี้ในความฝันแม่ครูเมื่อกี้นี่ที่เราผมนั่งขนคิงลุกหยาบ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 อยู่
ค่ะ ค่ะ คือในความฝันของแม่ครูเนาะค่ะกะเพิ่นก็บอกว่าฝากบอกผู้ชายผู้นั้นแน่
ครับ
ว่ามันไม่ได้อยู่ในวงก็บ่รู้ว่าพ่อสนตีคือจากในคลิปที่คนมีโชคนะเว้าบ่เนาะค่ะ เพราะว่าพ่อสนเพิ่นจะตีเป็น 9 95ไหมคะ
ครับ ครับ
ที่เป็นช้างเนาะค่ะ แต่เพิ่นบอกว่า5ไม่ได้อยู่ในวงเนาะค่ะเพิ่นบอกแค่นี้ค่ะ
ครับ ครับเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
พอสวนเพิ่นตีเป็นหาเก้าครับ
ค่ะ
ผมคุยข้อความนี่พอสนส่งมาก่อนมือก่อนนี่ครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เพิ่นฝัน3คืนติดผมฝันเหมือนเดิม3คืนติดครับ
อืม
ค่ะ
ถ้าจะตีเป็นตัวเลขคือ5995 ครับ
อ่า
ค่ะ
บ้านนี้แม่ครูก็มาฝันอีก
มาฝันเนาะ
อืม
ถ้าเป็นส่วนตัวของแม่ครูขอนิดนึงเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นส่วนตัวค่ะแม่ครูฝันเห็นช้างเนาะค่ะแต่เมื่อคืนนี้ฝันว่าเขาสิเอาช้างมาให้บ่แม่นบ่แต่แม่ครูบ่เห็นเด้อค่ะบ่เห็นช้างแต่เพิ่นเล่าให้ฟัง
ครับ
อืม
แต่ถ้าส่วนตัวแม่ครูฝันเห็นช้างยามใดก็ช่าง แต่เกิดเป็นคนมาเนาะค่ะเห็นช้างก็หลายเทื่ออยู่แต่เคยเห็นช้างเผือกครั้งเดียวเนาะค่ะช้างเผือกครั้งเดียว
อืม
ซึ่งตอนนั้นเลขออก191
ฮะ
โอ้ออก 191
แม่ครู่ซื้อ 91
ครับ
ห่วย
ค่ะแม่ครู่ได้หลายพร้อมแล้วแม่ครู่ฝันอยู่
นี่
บ้านที่แม่ครู่อยู่สู่มื้อนี่ล่ะ
ครับ
อืม
ช่วงนั้นแม่ครู่สร้างบ้านขึ้นใหม่ๆ
ครับ
ครับ
แล้วฝันว่าท่านเจ้าเอาช้างเผือกนี่มาเลี้ยงอยู่สวนยางแม่
สวน
ครับ
ครู่แหม
ยางข้างหลังบ้านพอดี
เพราะว่าตะกี้
ครับ
บ้านแม่ครูจะเป็นสวนยางหมดเลยจัง
ครับ
ครับ
ซี่เนาะค่ะจะไปปลูกบ้านอยู่ในสวนยางก็เลยว่าเอาเป็นหยังคือเอางัวมาไว้มาเลี้ยงในสวนยาง
เอางัว
ค่ะเอางัวค่ะ
อ๋องัว
ค่ะเอางัวมาเลี้ยงในสวนยางเลี้ยวมามึงอะค่ะ
อ๋อ
เอ้า
มีช้างเผือกตัวนึงเงินไหมค่ะ
อ๋อ
นั่นล่ะค่ะแม่ครูก็เลยว่าเฮ็ดจังได๋กะ
อืม
ครับ
91แม่ครูว่าเนาะค่ะในงวดนั้นเนาะค่ะ
อืมอืม
ครับ
แม่ครูก็เลยมามึงของปู่เนาะค่ะ
น่ะ
อันนี้เนาะค่ะก็คือมามึงว่า ถ้าพ่อสนตีช้างเป็น9เนาะค่ะเพราะว่าโตแม่ครูเองก็ตีเป็น 9คือกัน
ครับ
ครับ
เนาะค่ะ เพราะเลข6ของปู่6กับ9ตัวเดียวกันเนาะค่ะ
ครับ
อืม
ปีนเลย
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะค่ะก็คือแม่ครูจะเอาตามที่เพิ่นให้แม่ครูมาเนาะค่ะ ตัวตรงๆแต่1ไม่อยู่ข้างหลัง
หนึ่งอยู่ข้างหน้า
อันนี้เด้อค่ะ 1 อยู่ข้างหน้านะคะเหมือนที่งวดที่แล้วที่บอกว่า3อยู่ข้างบนที่สวยที่สุดใช่
อืม
ครับ
ไหมคะแต่3มันกลัวเพื่อน3มันจะแอบอยู่ข้างหลังเพื่อน
อ่า
อืม
เนาะค่ะแอบอยู่ข้างหลังก็คือเป็นหลักหน่วยก็ออก83เนาะค่ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะแม่ครูถึงบอกเนาะค่ะอันนี้เพิ่นบอกว่า1บ่อยู่ทางหลัง
อืม ครับ
1อยู่ทางหน้าเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ล่ะค่ะ ก็เลยอยาก ฝากบอกพ่อสนว่า5มันอยู่นอกกรอบเนาะค่ะเพิ่นฝากบอกแค่นี้แล้วแต่สิพ่อสนสิตีเอา
ครับ
ครับ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นฝากบอกแค่นี้ค่ะ
ในความหมายเอาให้ผมตีโลด
อืม
FC เพิ่นสิได้ฮู้
ค่ะว่า
ครับ
ในความหมายก็คือพ่อสนเนี่ยเพิ่นให้5995มา
ค่ะ
ครับแต่ปู่มาบอกว่าหาอยู่นอกกรอบเด้อเพราะฉะนั้นเก้านี่มาแล้วล่ะเก้า
เออ เออ
แมน
เออ
ครับเพราะฉะนั้นสิมาจับใส่หยังอยู่ใน
ค่ะ
จับใส่เจ็ดรถ
นี่
ค่ะ
บ่จั่งซี้บ่
ฮะก็
จับใส่เจ็ดรถบ่
จับใส่7กับจับใส่1เด้ครับ
โอ้บ่
ค่ะ
แต่แม่ครูบอกว่าฝันเห็นช้างเผือก
อืม โอ
ค่ะ
ออก 19 ครับในผมคือกันถ้าผมเห็นช้างเนี่ยตัวเลขสิเป็น
แม่นค่ะ
โอ
แม่นค่ะ
1991 ลัก้ษณะคือกันเลยครับ
ประมาณงวดนั้นแม่ครูได้หลายเลยเด้ที่ฝันเห็นอันช้างเผือกนั่นแหมค่ะได้
ครับผม อืม
ครับ
แม่ครูก็บ่ไอ้นี่เลยเนาะค่ะตอนที่ฝันน่ะ ก็คือฟ้าวไปซื้อเลยเด้ตอนนั้นน่ะฟ้าวไปซื้อจนลืมพู้นเด้ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่า เลขออกได้ ลอตเตอรี่ออกมานี่ก็ซื้อโลดจั่งซี้แหม
อื
ครับผม
ม
ซื้อเลยก็ลืมว่า เอ้าเลขออก191เอ้า ไอ้อันว่าบ่ได้ถูกดอกลอตเตอรี่ว่าซั่นว่า
ครับผม
อ่า
บัดนี้ทีนี้เอ้าก็ถูกนั่นตั่วเพิ่นว่าเนาะไอ้อันเพื่อนน่ะแหม
ครับ
ครับผม
ว่า มันมีว่าซั่น
หืม
มันมีอันสามตัวพร้อมว่าซั่น
ครับ
อ๋อ
เออมันมีสามตัวอันสี่เทื่อนั่น
สามตัว
ครับผม
แหมค่ะ
หลัง
ครับ
ค่ะสามตัวอันที่เพิ่นคันเจ้าหมุนสี่เทื่อนั่น
อืม
ครับสามตัวหน้าสามตัวหลังเนาะ
แหมค่ะ แล้วก็มาออกรางวัลที่หนึ่งพร้อมว่าซั่น
อื
ครับผม
ม
จั่งรู้ว่าเอาของถูกนะคะตอนนั้น้ค่ะ
โอ เป็นซั่น
เพราะว่าก็ไปอ่านทำนายฝันก็เป็น191คือกันน่ะ
เออ ครับ
ครับ
แหมค่ะ
เป็น91
แม่นครับ
ค่ะเพราะว่าอันนี้
คล้ายๆกัน
ในทำนายฝันมี9119
นี่ค่ะ
คล้ายๆว่านี่ช้างนี่คันเห็นช้างนี่มันมักสิเป็นเก้าเนาะ
แม่นค่ะเป็นเก้าเนาะ
เออเห็นตัวหนึ่ง เห็นตัวหนึ่งก็คือ91
แม่นค่ะตอนนั้นแม่ครู
เพราะสนในกรณีเห็นเก้าตัวนี่
ห่วยสิว่าเป็น919ซะบ่ซั่นหึ
เปลี่ยนไปได้เด้
คืออยู่เด้เป็นไป
ฮะ
เปลี่ยนไปได้
ได้เด้ เห็นเก้าโตไหม
9 919นะ
ค่ะ ค่ะ
แม่น
แต่บัดนี้ FC ถามมาหลายเนี่ย FC ถามมาหลายบอกว่า บ้านเลข
บ้านเลขที่
เลขที่บ้านแม่ครู
บ้านเลขที่แม่ครู210หมู่8ค่ะ
เลขอีหยัง 210หมู่8ครับ
ค่ะ
210/8เด้อพ่อพี่น้อง
ครับ
FC
แม่น
210/8
แยกไปซะก่อนมีเลข8บ่นำหมู่นี่
ค่ะ มีค่ะ
มีครับ
โอ้มีโอ
มีมีหนึ่งสองพร้อม
้ มี 2พร้อมมี
ครับ
มีหนึ่งพร้อมมีแปดพร้อม
1 พร้อมโอ
ค่ะ
้ ครับ เอา บ้านเลขที่210/8นะครับบ้านแม่ครูนะครับ
ค่ะ
ครับมี FC บางท่านถามเข้ามาบ่เป็นบางบ่หน่อยหลายคนครับ
หลายค่ะหลายว่าถามบ้าน
ครับผม
นอกจากบ้านเลขที่ถาม
เลขที่
แม่ครูอายุเท่าไหร่แล้วแอดถามให้หน่อยพะนะ
ครับ
ค่ะแม่ครูอายุ50ปีค่ะ ค่ะ
แม่ครูอายุ50ปีแล้วนะครับ
ค่ะ 50ปี
แม่ครูเต็มหรือยัง
เต็มแล้วค่ะ
เต็มแล้วบอก
ห่วยคือถามมึงสั่นเป็นตะตกใจแท้แม่ครูเต็มหรือว่ามันเนี่ย
<laughs> อายุ50เต็มหรือยัง
รอด่าแม่ครูตัวนี้แนวนี่
สี่ห้า สี่51แล้ว <laughs> ค่ะสี่ 51
บ่ บ่คือถ้าสมมุติว่า50ยังไม่เต็มมันก็จะเป็น49แม่นบ่
ค่ะ
เออก็ว่าให้มันจบเนี่ยดอกเว้ย
เออ
ถ้าอยู่ใน เขาเอิ้นอีหยังก็คะไอ้
ย่าง
บ่ บัตรประชาชนแม่ครูน่ะ
ครับ
แม่ครูยังบ่ทันได้ถึง50มันจะเป็น
ครับ
94
เนี่ยแม่ครูก็ยอมรับอีก
เอ้ยเป็น4 เป็น
แม่ครูยัง
4 4
49
ยอมรับอีกว่าเจ้าของบ่เต็มบาดนี่โอ้ยคือเบิ่งยากตัวเนาะคลิปนี่บาดนี่
4 9
เป็น49ค่ะเพราะว่า แม่ครูเนี่ยจะติดเขื่อนตอนที่เกิดเนาะค่ะติดเขื่อนน่ะแม่ค่ะน้ำตะกี้ท่านเจ้าว่าท่านได้ถมดินถมหยังน้ำ
อืม ครับ
ค่ะเป็นนาฝนนี่
ครับหน้าฝนหน้าฝน
บ้านแม่ครูจะน้ำท่วมจังซี่เห็นไหมค่ะ
อืม
จะน้ำท่วมแล้วส่วนน้ำมันสิบกจังซี่มันก็ข้าม
กว่าน้ำ
มันก็ข้ามคือพูนช่วงสิเบิดหนาวเฮาเกี่ยวเขาอีหยังพุ่นเฮาจังสิสามารถไปแจ้งเกิดได้จังซี่เห็นไหมค่ะเพราะว่าสมัยตะกี้
ครับ อืม
มันรถลากอะบ่สะดวกเนาะค่ะ
ครับ
ครับผม
ไปเรือไปหยังกันจังซี่นะเพิ่นก็เลยผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยข้ามไปจัง
อ๋อ
ครับ
ซี่นะค่ะ
ครับผม
อืมก็นี่ FC ที่เป็นทางภาคกลางเพิ่นสิฟังบ่เข้าใจที่นี่
อ๋อ
โอ้อย่าปานนั้นเถอะครับขอร้องเถอะครับมันเดี๋ยวนี้กำลังสิพอ 20นาทีแล้วครับแบตเบิดแล้ว
<laughs> ค่ะ มันยาว
FC ครับผม
ค่ะจังไดเนาะ
เอา
อ่า
ค่ะ
ชัดเจนชัดเจนครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบของปูดำ
ครับ
ครับ
เนาะค่ะวันพฤหัสเขาจะมี2ตัวเนาะค่ะเพราะบางครั้งเนาะค่ะเอาสิเว้าไทยให้จักหน่อยซะ
เว้าไทยเว้าไทย
ครับ
ค่ะบางครั้งเลขของปู่ถ้าเลขกอดคอไม่เข้ามันก็จะเข้า2ตัวที่อยู่คู่กันนะคะมันจะอยู่อันนี้คู่หนึ่งอันนี้คู่หนึ่งอย่างเงี้ย
อืม ครับเลขจับคู่จะ
ครับ
ค่ะเลขจับคู่
มีสองคู่
อืม
ครับ
รอวันพฤหัสนะคะเราจะมีการพิธีอัญเชิญปู่ดำนะคะเพราะว่า
ครับ
แม่ครูได้ฝันนะคะแล้วก็ไปให้พระอาจารย์ได้วาดรูปมาให้นะคะก็ รับมาแล้วนะคะ1ภาพเหลืออีกภาพหนึ่งภาพนี้เราต้องเตรียมบายสีนะคะผลไม้นะคะคือจัดงานต้อนรับอย่างดีอย่างเงี้ยค่ะก็คือบวงสรวงเลยเนาะค่ะ
เอ้า ครับเอาแบบนี้ถ้าเกิดว่า FC ท่านใดอยากจะทำบุญอยากจะมาร่วมบุญอยากจะไปเป็นเจ้าภาพบายสีเป็นเจ้าภาพผลหมากรากไม้
ค่ะ ค่ะ ก็ได้อยู่ค่ะก็
ก็
มารวมได้เนาะค่ะค่ะ
อ๋อ
FC ผู้ใดอยู่ใกล้ๆเนาะค่ะใกล้ๆใกล้ๆคำชะโนดหรือบ้านดุงก็สามารถมาร่วมงานได้เนาะค่ะ
ครับ
ครับผม
ถ้ามาไม่ถูกก็โทรสอบถามแต่ละช่องได้ค่ะแต่เส้นทางที่จะไปบ้านแม่ครูเนาะค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะผู้ใดอยาก ร่วมเนาะค่ะเพราะว่าผลไม้เนาะค่ะธูปเทียนบายสีหยังก็สร้างก็เชิญได้เนาะค่ะ
ครับ ครับ โอ้ยกระสันให้ผมร่วมผลไม้น้ำเด้อเอาโชคเอาชัยกับปูก่อนถ้า
ค่ะได้ค่ะค่ะ
ครับผม
ดอกกระสัน
คนมีโชคอะ
เออ
ครับ
นำมาให้ปูแล้ว
ครับ
1,000 บาท <laughs> ก็ขอขอบคุณ
<laughs>
อ่า
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม
จ้า
บัดนี้เปลี่ยนที่บัดนี้เดี๋ยวขออนุญาตจักหน่อยนะครับเด้อ
ค่ะ
บัดนี้เขาเจ้าถามว่าแม่ครูอยู่ไสว่าซั่นเฮาสิไปได้จังใดจังซี่นะ
ค่ะ
อ๋อ
แม่ครูอยู่ที่ไหนครับว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่ครูอยู่ อำเภอโพนพิสัยเนาะค่ะแต่บ่ได้อยู่มันจะติดอยู่ บ้านดุงไหมค่ะเฮาเลยจากบ้านดุงไปเนาะค่ะมันก็จะถึงเหล่าอุดมแล้วก็แยกไปทางเฝ้าไร่เนาะ
อืม
ครับ
ค่ะบ้านแม่ครูคือบ้านคำปะกั้งนะคะบ้านคำปะกั้งเข้านาโรงเรียนคำปะกั้งเลยค่ะ
อืม
ครับ
ถึงเลยค่ะหรือผู้ใดมาบ่ถึกเนาะค่ะสามารถโทรสอบถามแต่ละช่องได้เลยค่ะ
ครับผม
เพราะว่าทีมงานแต่ละคนรู้จักบ้านแม่ครูเบิดเนาะค่ะ
โอ
ค้รับ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วบัดนี้เนาะ ผมสิสรุปทิมท้ายไว้ในส่วนFC เพิ่นถามมาหลาย เนาะในส่วนบ้านเลขที่ของแม่ครู่ก็คือเลขบ้านเลขที่110/8เด้อครับ
210
โอ้210บ่
ค่ะ
โอ้
ง่วย
ย
21
210
ค่ะ 210ว่ายังไงเลยค่ะค่ะ
เออ
210/8แต่ว่าในส่วนอายุของแม่ครู่อายุ49
สี่
ยาก
ย่าง
ตามบัตร
ค่ะค่ะ
ตามบัตรประชาชน 49ย่าง 50
50 ตามบัตรประชาชน ย่าง 50 เกิดพ.ศ.
ค่ะ ค่ะ
16ว่าต่อไปเกิดพ.ศ.
แมนค่ะ
16นะครับ
ค่ะถ้าจริงๆแม่ครูก็จะเกิดพศ15
ครับ
ค่ะ
ถ้าเอาตามจริงๆคืออายุ 50
โอเค ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเอาตามบัตรประชาชน อายุ 49 ย่าง 50
ค่ะ
โอเค
ครับ
เกิด
ก็คือแจ้งเกิดช้า
ครับผม
ค่ะการแจ้งเกิดชา
ครับ ค่าน้ำท่วม
ค่ะ
ได้นะ
คือพศเกิดก็คือ16เลยนะคะ
โอเค
ครับ
16 เลยค่ะก็คือจังหลีก
ครับผม
นี่แล้วพศเกิด
ของปูเลยได้ค่ะ
นั่นเนี่ยพศเกิด16เลยเห็นบ่
เนี่ยค่ะ
ครับ
เกิดจริงก็คือ 15
6116
โอ
เกิ้ดไม่จริงก็คือ16
อ๋อ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ครับผม
นี่แหละค่ะ
นี่แหละ
เอา
นี่มองพิจารณาจะดีค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
คือที่จริงก็เกิดพ.ศ. 16นะครับครับผู้ใดกลับก็จะเป็น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
61ว่าแต่อย่ากลับหัว
กลับหัวนำ
ว่าแต่อย่ากลับฮะ
กลับหัว
กลับหัวก็เป็น91นั่นแหล้ว
เอา91กับอัน คือเลขของปูดำนี่
เนาะ
9กับ6ตัวเดียวกัน
โอ้ 9กับ6ตัวเดียวกันครับ
มีตัวเดียวละค่ะอันอื่นไม่ต้องแปลค่ะ
โอ้ชัดเจน ชัดเจนมากครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะรบกวนแม่ครูซ้ำนี่โอ้ยมันพาข่อยเว้าไทยเนาะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็จะรบกวนแม่ครูซ้ำนี่แหละครับ
ค่ะ
คือ เดี๋ยวเฮาก็มาติดตามแต่เบิ่งมื้อวันบวงสรวงทั้งทุกช่องทุกทีมงานเฮานี่สิมีการไลฟ์สดให้
ค่ะ
ครับ
FC
แมนแมน
ได้เบิ่งกันว่าเมื่อนั้นเนี่ยปู่ดำเพิ่นมานี่เพิ่นสิมาเน้นย้ำเลขตัวใดเนาะ
ค่ะ แมนค่ะเพราะว่ามันจะบ่คือทุกครั้งเลยได้ค่ะเพราะว่าเพิ่นมาเต็มอีหลี
ครับผม
ในครั้งนี้ค่ะ
สิเป็นบวงสรวงใหญ่มาก
แมน
ครับ
โอ้โหมีนางรำถึง
ค่ะ มีนางรำพร้อมค่ะ
โอ้มีนางรำ
ค่ะ
ครับผม
เฮาก็สิจ้างนางรำมารำถวายเนาะค่ะคือ
ครับผม
ถ้า
ต้อนรับอย่างดีค่ะ
ไผสิเดินทางมากะอย่าเฝ้ากินข้าว
ค่ะ
มากินบ้านที่มากินบ้านแม่ครู่ได้
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ เราจะมากินข้าวเช้ากับแม่
เออ
โอ
ครูเด้อค่ะค่ะ
้ นี่เด้ FC วายะหน้าอุดมมาสั่นเพิ่นอยู่บ้านหน้าอุดมนี่
ค่ะ
โอเคครับรบกวนแม่ครู่ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณแม่ครู่หลายๆครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณ
ผม
ค่ะสวัสดีค่
FC ครับ
ครับ
ะ
ผม
ผมสวัสดีครับ